ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ Attention! Please mind the gap between train and platform. Thank you.
วันนี้มารีวิวรถขบวนใหม่กันนะครับ ที่ติดโฆษณาใหม่ครับ อันนี้ขบวนหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับ อ่ะ ขบวนโฆษณาใหม่ยำยำนั่นเองครับ ไปกันเลย
สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station วัดพระศรีมหาธาตุ Interchange with Green Line.
อืม เสียงก็ยังเป็นเสียงของพี่รัฐเก้าครับ เขาติดโฆษณาเหมือนของพี่อิงเลยนะครับ โฆษณาด้านนอกจะติดเพียงแค่ตรงกลางเท่านั้นแหละครับ ไม่ได้ติดโฆษณาทั้งขบวนแบบเหมือนของพี่อิงนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวก็จะเข้าสถานีวัดพระศรีมหาธาตุครับ
วัดพระศรีมหาธาตุ
ถึงแล้วครับ
สถานีต่อไป ตลาดมีนบุรี Next station มีนบุรี Market
ตอนนี้มาดูในรถบ้างครับ นี่ มีคำว่าเด้งดึงเกิดต้านนะครับ มีโฆษณายำๆนะครับ แล้วก็นี่มีติดโฆษณาตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ เห็นกันให้แบบชัดๆเลยครับ อ่า เขียนว่าแซ่บซีด เข้าเส้นโอ้โหเกินต้านครับ ของใหม่จะไม่จับได้ยังไงล่ะครับ จับแค่นี้พอฮะ อ่า เอาล่ะ เดี๋ยวก็จะเข้าสถานีตลาดมีแล้วล่ะครับ
ตลาดมีนบุรี มีนบุรี Market
เดี๋ยวก็ต้องออกแล้วล่ะครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ จับนิดนึง อ่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังผู้นั่ง
อืมครับ เนี่ยแหละครับ อยู่ที่ขบวนหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับ โฆษณายำๆครับ ติดโฆษณาเฉพาะตรงกลาง ขบวนนะครับ ไม่ได้ติดตรงหัวและก็ท้ายครับ ตอนนี้ขบวนรถออกจากสถานีตลาดมีนครับ ไปสู่ปลายทางมีนบุรีครับ